คนที่ทำงาน ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีบางคนมีฝีมือในการทำงาน
อืม
แต่คุณวุฒิเดิมของเขาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นแค่ประถมศึกษา
ค่ะ
มัธยมต้นมัธยมปลาย ปัจจัยที่สำคัญก็คือว่าเขาไม่มีเครื่องรับรองความสามารถของเขา หรือไม่มีคุณวุฒินะครับ ความสามารถสูงๆอาจจะเป็นปราชญ์จะเป็นคนที่มีฝีมือ
อืม
แต่ว่าคุณวุฒิทางด้านการศึกษาประถมศึกษาหรือมัธยมต้นมัธยมปลาย
ค่ะ
รัฐบาลทุกรัฐบาลให้ความสำคัญกับกับบุคลากรในกลุ่มตรงนี้อย่างมากๆในทุกรัฐบาล
อืม
แล้วก็มีการจัดตั้งสถาบันคุณวิชาชีพขึ้นมา เพื่อ ให้การรับรองความสามารถของคน
อืม
นะครับ โดยมีระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงแปด
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่มีคุณวุฒิทางด้านการศึกษาที่สูงๆก็ตามแต่ แต่เขามี ความสามารถในการประกอบอาชีพ
อืม
ในการทำงานที่สูงๆนั้น
ค่ะ
สถาบันคุณวิชาชีพจะมอบไปคุณวุฒิวิชาชีพแต่ให้กับเขานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาจะต้องเข้ามาเข้าสู่กระบวนการของการประเมินสมรรถนะ เพื่อ เพื่อยืนยันความสามารถของเขาว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้ตามมาตรฐานอาชีพ เมื่อมีความสามารถแล้วจะต้องมี นะครับจะต้องมีเครื่องยืนยันความสามารถ
อืม
ก็คือจะต้องได้รับการ certify นะครับโดย โดยหน่วยงานนะครับที่ได้รับความเชื่อถือ
ค่ะ
นะครับได้รับการ certify จากหน่วยงานที่รับการเชื่อถือโดยโดยประเทศไทยนั้นก็มีสถาบันคุณวิชาชีพที่เป็นหน่วยงาน แต่ในสากล
ค่ะ
เขาอาจจะใช้สมาคมสมาพันธ์วิชาชีพเป็นการไป certify ความสามารถ คนที่สอบและผ่านคุณวิชาชีพทั้งมาตรฐานสมรรถนะด้วยประมาณแสนสอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนแสนสองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่มี มีความเป็นมืออาชีพ
อืม
สถาบันคุณวิชาชีพก็เลยได้พัฒนา professional pinpoint ขึ้นมา เพื่อให้คนแสนสองเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ที่จะใช้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในแอปพลิเคชันของสถาบันคุณวิชาชีพ แล้วก็หาคนที่ผ่านการประเมินสมรรถนะและทำงานได้อย่างมีมาตรฐานเนี่ยนะครับหรือเราใช้คำง่ายๆว่าเป็นผู้ที่
ค่ะ อืม
เป็นมืออาชีพนั่นเพราะฉะนั้นเป็นการเอาคนที่ต้องการที่จะหางานเนี่ยนะครับต้องการที่จะต้องต้องการงานกับคนที่ต้องการที่จะหาคนที่จะไปทำงานเนี่ยสองคนนี้ได้มาพบกัน โดยที่เราใช้ เว็บไซต์ของสถาบันนะครับหรือแอปพลิเคชันของสถาบันนั้นเป็นแพลตฟอร์มให้คนสองคนนี้ได้มาเจอกัน แล้วผมก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนที่ประกอบอาชีพเนี่ยนะครับใช้สถาบันคุณวิชาชีพให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพของท่านนะครับพัฒนาอาชีพให้มีความยั่งยืน มีการเจริญก้าวหน้าในอาชีพถึงแม้ว่าท่านจะไม่มีคุณวุฒิทางด้านการศึกษาที่สูงมากนักเพราะคุณวุฒิวิชาชีพก็คือหนึ่งคุณวุฒิเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของประชาชนคนไทยครับ
อืม